คุณอีกคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่มีความรู้สึกว่าสับสนมากที่กระโดดเข้ามาทำออนไลน์แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นให้มัน ชัดเจนยังไงอะค่ะ คุณเบลล่าก็เป็นคนหนึ่งที่เคยประสบปัญหานั้นมาแล้วเลยเข้าใจคุณมากเลยว่าการที่จะมาลงมือทำออนไลน์มันจะเริ่มจากจุดไหนดี IG ก็มี TikTok ก็มีเพจ Facebook ก็มี Blockdit ก็มี เดี๋ยวนี้มันมีช่องทางเยอะมากสำหรับการที่จะทำออนไลน์ ดังนั้นถ้าคุณทำทุกช่องทางรับรองค่ะว่าคุณไม่มีเวลามากพอที่จะไปโฟกัสให้มันเติบโตทุกช่องทาง เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆคือกำหนดเป้าหมาย กำหนดทิศทางของตัวเองให้ชัดเจน และคุณนะคะถนัดช่องทางไหนมากที่สุด แล้วคุณเอาสิ่งที่คุณเจ๋งที่สุดไปอยู่ในช่องทางนั้น เมื่อคุณได้สิ่งนี้แล้ว คุณก็เริ่มทำมันให้ชำนิชำนาญ ให้มันคล่อง ให้มันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณละ แล้วคุณบริหารจัดการเวลา เท่าที่คุณคิดว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นการรีแลกซ์ ใช่ไหมคะ เหมือนกับเป็นการพักผ่อน เพราะฉะนั้นคุณก็มี ความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วคุณก็ไปหยิบแพลตฟอร์มอื่น อย่างเช่นคุณทำเพจอยู่ใช่ไหมคะ คุณก็อาจจะขยายไปทำ TikTok ต่อ แล้วโฟกัสสิ่งนั้นให้มัน work ต่อมาเมื่อ work แล้ว คุณรู้สึกว่าเพจกับ IG อ่ะมันสามารถลิงก์กันได้ถูกไหม ดังนั้นคุณก็ไปทำสิ่งนั้นคือลิงก์เพจกับ IG คุณก็เติบโตทั้ง3ช่องทางได้ แล้วอย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่คุณควรจะคำนึงมากๆเลย นั่นก็คือการที่ ให้โลกรู้ว่าคุณเก่งเรื่องอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ยิ่งจุดที่คุณสื่อไปมันเป็นจุดเล็กๆ นั่นแหละคือสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุด แต่ถ้าคุณบอกคนทั้งโลกว่าคุณเก่ง1เก่ง2เก่ง3คุณจะไม่ได้รับความสนใจค่ะ ดังนั้นเลย สิ่งสำคัญมากๆ คุณต้องเก่งอะไรสักอย่าง แล้วคุณจะสำเร็จชัวร์ค่ะ นะคะ